สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับครูเพลินอีกคลิปนะครับที่สอนกีตาร์โปร่ง วันนี้คุณครูเพลินจะสอนเกานะครับ หลายคนมาถามบอกว่าคุณครูครับคุณครูครับผมจะเกากีตาร์ทำไง จริงๆเกากีตาร์ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราไม่คันเราไม่ต้องเกา มีนักเรียนผู้หญิงอีกหนึ่งคนมาถามคุณครูบอกว่าคุณครูคะหนูเล่นดนตรีไทยเป็น เล่นจะเข้เป็นแต่หนูอยากเล่นกีตาร์เป็นทำไงดี ครูแนะนำว่าให้ทำจับไม้จะเข้มาดีดนะครับ แต่มันจะยากซะหน่อยนะ ไม่ต้องเล่นแบบนั้นยากไปนะครับ เรามาเล่นกีตาร์โปร่งดีกว่า วิธีการฝึกง่ายๆนะครับ เราต้องเตรียมมือเหมือนที่คุณครูบอกนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ จับกีตาร์ขึ้นมา หิ้วกีตาร์มันหนักแค่ไหนก็ปล่อยมัน แล้วก็หิ้วขึ้นมาแล้วก็วาง ตึ๊บ มือมันอยู่อย่างไรก็ปล่อยมันอย่างนั้นนะครับ เอามือออกมา มันจะได้ ความพอดีของมือเรา มันจะเหมือนกับเราหิ้วถังน้ำหรือหิ้วอะไรสักอย่าง วิธีการก็คือ เราจับคอร์ด C นะครับ เสร็จแล้ว นิ้วโป้ง นิ้วโป้งของเรา ใช้ดีดเบสได้ทั้งหมดสามสายก็คือสามสายบนนะครับ สายหก สายห้า สายสี่ ส่วนนิ้วชี้ นิ้วชี้ให้เราประจำไว้ที่ ประจำไว้ที่สายสามนะครับ นี่นะครับ นิ้วกลางที่สายสอง นิ้วนางสายหนึ่งนะครับ ถ้าเราลองดีดสายห้านะครับ ในคอร์ด C นะครับ ห้า สาม สอง หนึ่ง วิธีการดีดนิ้วโป้งให้เราตวัด ตวัดนิ้วออกงี้ ลักษณะมันจะเหมือนวงรีนะครับ หมุนอย่างนี้ หมุนไป ดีด นิ้วชี้กลางนางก็แตะไว้ ที่สายสาม สอง หนึ่งตามลำดับนะครับ ดีด ดีด อย่างนี้นะครับ โป้งชี้กลางนาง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 โป้ง ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคร วิธีการง่ายๆ การ picking กีตาร์พื้นฐานต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ก็คือ โป้ง ชี้ กลางงาง โป้ง ชี้กลางงาง ไปเรื่อยๆจนคล่องนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคนที่อยากจะ เกากีตาร์เก่งๆ สวัสดีครับ